จังไรกูแบนกูแบนอาสุดาเองเว้ย
เป็นไงนะ
สนุกเลยอ่ะกูบอกเลยเนี่ยแบนอาสุดาเองอ่ะเที่ยเราเจอ master กับ immortal ไอ้สัตว์เจอคน rank สูงกว่าอีกละ ทำไมกันทำไมกัน แต่เมื่อกี้เราเจอ newbie กับ rookie อ่ะไอสัตว์แม่งจะหาโอกาสเอ็กเอ็กซะหน่อยไอสัตว์ ping แม่งพุ่งหา เชี่ย ping แม่งสองร้อยกว่ากูจะเล่นยังไง ตามกูเต้นได้ด้วยเลยเว้ย เต้นร้ายมาก นี่นี่เต้นเต้น <laughs> มีเต้นเปล่ามีเต้นเปล่าไม่มีเลย ไอ้เหี้ยแล้วรู้ตัวกับพ่อพ่อลูกอ่ะพ่อลูกโกลูกมึงก่อนเลยสัตว์ เหี้ยเอาไม่โดนเหี้ยละเหี้ยละเหี้ยละเนี่ย
พ่อลูก พ่อลูกเหรอวะไอ้เหี้ย
พ่อลูกพ่อลูกมินาโตะตาม
สกินมากูไม่ได้สกินกูไม่ได้สกิน
มินาโตะไงนี่ไง ไหนวะ เฮ้ยเหี้ยแล้วโอ้ยเกือบเคาน์เตอร์
จะมันก็กิวละมือ
โอเคกูลงไปช่วยมึงแล้วมัน เฮ้ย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 มินาโตะราเซกัน
อย่าไม่เลิก
ราเซกันมาอยู่แป๊บเดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เฮ้ย อ้าวโอ้โห โอ้โหแต่ไม่โดน กู โอ้โหไม่ว้าบเหรอเฮ้ย เอออย่างน้อยก็แบบไม่ได้โอ้ยเชี่ยเชี่ย
ชิบหายละ จิ้ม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 
โอ้โหแต่ไม่โอ้โห เฮ้ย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 มึงเอาอีกแล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหี้ยละ
เอออือลงไป อือหืออือหือ
โอ้โอ้โอ้
โซนิคคิก โอ้โซถ้าเกิดโซนิคคิกกูโดนนี่ combo กูต่อได้เลยน่ะตันตันต่อตันต่อตามระวังระวังหลังระวังหลัง เชี่ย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  ไอ้เชี่ยกูไปต่อยล่าโคมมันเหรอเนี่ย
มึงอย่าวิ่งตามกู
ทำทำทำ โอ้ย โอ้โอ้โอ้ ดีนะกูอึด <laughs> ฮีโร่ไอ้หนู
ดับเบิลดับเบิล
ไม่จะเอาชนะก่อนให้ได้เลยแต่
ราชน
ไอ้เหี้ยนารูโตะมันจะเอามึงอย่างเดียวเลยทำ แย่ละมาเราตายเยอะกว่ามัน หลายเท่ามาก อะไรหนู โอ้ยมึงนี่นะ เชี่ย
นี่ไม่เกิดต่อหน้ากูเลย
ทำไม skill นารูโตะมันมาเร็วจังวะ
ต่อแสงด้วย ไอ้เหี้ย
บัฟเหรอ ไอ้เชี่ยทำไมเออกว่าจะตายได้แล้วมึง เอานารูโตะไหม เอาไอ้เชี่ยล้างโคลนเหรอ เชี่ยแล้ว มันจะเอามึงให้ได้เลยวะทำนารูโตะ ไม่เป็นไรตอนนี้กูเอามันอยู่เอามันอยู่เอามันอยู่ ถึงหลอดแล้ว ไอ้เหี้ยโกนารูโตะอยู่ไอ้ โอ้ยโอ้โห โอ้ย ให้ตาย เชี่ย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 ของจริง โอ้ย เป็นไงบ้างมาทางนั้นอะ เชี่ย เชี่ยมึงจะเล่นแบบนี้เหรอจริงๆเหรอวะเนี่ย มึงโดดไปโดดมาเป็นลิงเลยสัส เฮ้ย ตาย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  มึงด้วยเอาล่างโคมาดิอ่ะได้ได้กูมีเคาน์เตอร์ไอ้หนู
โอ้
ทำระวังนะมันมีไอ้ skill นั่นแหละ
โอ้ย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 
ตายตาย อ้าวอ้าว
ไปเยอะละ
อ้าว อ้าว อ้าว
แค่นี้แหละ
โอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยไม่ถึงอ่ะโอ้ อุ้ย โอ้ยเฮ้ย ไอ้
นาโตะวิ่งหนีไปแล้ว
ไม่เป็นไรมี skill ล็อกเป้าเรียบร้อย อืม เชี่ย ไป ตามไม่ทันดิตามไม่ทันดิเอ๊ะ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 ตามไม่ทันดิเอ๊ะตามไม่ทันดิ
ไม่เลยไม่เลยสองชีวิตไม่เลยสองชีวิต <laughs> แล้วมึงก็ด้วย
เออ มึงจะเอาเหรอมึงจะเล่นอย่างนี้ใช่ไหม กังเมสโลย เหลือเหลือเหลือมากกว่าเหลือมากกว่าแต่แหละแต่มันตายเร็วใช่ป่ะนารูโตะแสดงว่ามันยังยังเอาอันติให้ตัวเองได้อยู่เว้ย ไปไหนวะฮะโอ้ยเชี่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 ยแย่แย่แย่ เออการเลนเซโร่ยังทันนั่นเนี่ย เออ อ่าไม่จริง อืม โอ้ อุ้ยอุ้ย ทำไมกูไม่เคาน์เตอร์เอาไปเลยลูกหนึ่งเหรอวะกูไม่เห็น แย่แล้วถามแย่แน่ๆแย่สุดๆ ไอ้เหี้ยโดดเป็นลิงเลยสัตว์ เอ้ยวิดีนะเคาน์เตอร์ ดีนะแม่ง หลบเคาน์เตอร์ได้ อือหือ เออ ไอ้เหี้ย เห็นปะ ไอ้เหี้ย ได้โปรดโอ้ ไอ้เหี้ยมัน spam skill อ้าว
แกมันเหลืออีกนิดเดียวเท่านั้นมึงก็ด้วย
โดน
อีกนิดนึง อีกแค่นิดเดียว
มึงส่งลากโคนมาดิมึงส่งลากโคนมา
อืมอืม
เฮ้ย เสีย ไอ้เหี้ยหน้าแดงเลยสัตว์ไอ้ แม่งเดี๋ยวเป็นลิงเลยเชี่ยยังโคตรเดือดเลยสัตว์ โอ้ย จะตอบเปล่า
พออะไรอีก
เดือดไม่ผายเลยออกเกม